บ้านคือรังรักของเราแต่แม่สามีกลับต้องการให้เราขายมันเพื่อใช้หนี้แทนน้องสามี เสียงของฉันสั่นเครือทุกครั้งที่คำพูดนี้ดังขึ้นในหัวมันไม่ใช่แค่บ้าน แต่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างกันมากับพี่เอกสามีของฉัน เราสองคนทำงานหนักเก็บเงินกันมาเกือบ10 ปีกว่าจะได้บ้านหลังนี้มาเป็นของเรา ทุกตารางนิ้วในบ้านเต็มไปด้วยความทรงจำและความรักของเรา มันคือที่ที่เราวางแผนอนาคตที่ที่เราจะสร้างครอบครัวและกกของเราให้สมบูรณ์ แต่แล้ววันหนึ่งพายุลูกใหญ่ก็พัดเข้ามาในชีวิตที่สงบสุขของเราโดยไม่ทันตั้งตัว เรื่องมันเริ่มมาจากแก้วน้องชายคนเดียวของพี่เอก แก้วเป็นน้องที่ทุกคนในบ้านตามใจมาตั้งแต่เด็กอาจจะเพราะเป็นลูกชายคนเล็ก คุณแม่เลยทั้งรักทั้งโอจนเคยตัวอยากได้อะไรก็ต้องได้ พอโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มทำตัวมีปัญหาติดเพื่อนติดการพนัน สร้างหนี้สินไม่หยุดหย่อนพี่เอกในฐานะพี่ชายก็คอยตามเช็ดตามล้างให้ตลอด แต่ครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่เราจะรับไหว เย็นวันนั้นคุณแม่มาหาเราที่บ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ท่านนั่งลงบนโซฟาตัวโปรดของฉันถอนหายใจยาวเหยียด ก่อนจะเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน แม่มีเรื่องจะขอร้องหน่อยนะลูก ฉันกับพี่เอกมองหน้ากัน ฉันพอจะเดาได้ว่าเรื่องที่ท่านจะพูดต้องไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแน่ๆ เรื่องแก้วอีกแล้วเหรอครับแม่พี่เอกถามขึ้นอย่างรู้ทัน คุณแม่พยักหน้าช้าช้าน้ำตาเริ่มคลอหน่วยครั้งนี้มันหนักจอริงลิงนะเอก แก้วมันไปกู้หนี้นอกระบบมายอดมันสูงมาก เจ้าหนี้เขาขู่จะทำร้ายถ้าไม่ได้เงินภายในสิ้นเดือนนี้ หัวใจฉันหล่นวูบนี่อีกแล้วเหรอเท่าไหร่กันถึงทำให้คุณแม่ทุกข์ใจได้ขนาดนี้ เท่าไหร่ครับแม่พี่เอกถามเสียงเครียด3 ล้าน3 ล้าน ตัวเลขนั้นมันเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงมากลางใจฉัน เราจะไปหาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหนในเวลาอันสั้น แล้วจะให้พวกเราช่วยยังไงคะ คุณแม่ฉันถามออกไปเสียงสั่น คุณแม่เงยหน้าขึ้นมองฉันดวงตาของท่านเต็มไปด้วยความคาดหวังและ ความกดดันแม่รู้ว่ามันมากแต่ แม่ไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆท่านหยุดพูดไปชั่วครู่เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าแม่ อยากให้ลูกสองคน ขายบ้านหลังนี้ สิ้นคำพูดของคุณแม่โลกทั้งใบของฉันเหมือนจะถล่มลงมาตรงหน้าขายบ้านเหรอ บ้านที่เราทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อสร้างมันขึ้นมาเนี่ยนะ แม่ แม่พูดอะไรออกมา พี่เอกตะโกนขึ้นอย่างเหลืออด แม่ก็รู้ว่าบ้านหลังนี้มันสำคัญกับเราสองคนมากแค่ไหน แล้วจะให้แม่ทำยังไง คุณแม่ขึ้นเสียงบ้างน้ำตาไหลปากจะให้แม่ทนเห็นน้องถูกฆ่าตายเลยเอก แก้วมันเป็นน้องของแกนะ เป็นลูกของแม่นะ แล้วทำไมเราต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่แก้วมันก่อด้วยล่ะครับแม่ ที่ผ่านมาเราช่วยมันไปเท่าไหร่ แล้วมันเคยสำนึกบ้างไหม แต่นี่มันคือครอบครัวนะ เอกครอบครัวต้องช่วยเหลือกันสิ คำว่าครอบครัวที่คุณแม่พูดมันเหมือนมีที่กรีดลงบนหัวใจฉันครอบครัวเหรอ แล้วฉันละฉันไม่ใช่ครอบครัวของท่านหรือความรู้สึกของฉัน ความฝันของฉัน มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม คืนนั้นทั้งคืนฉันนอนไม่หลับฉันนอนฟังเสียงพี่เอกพลิกตัวไปมาอยู่ข้างๆฉันรู้ว่าเขาก็ทุกข์ใจไม่ต่างจากฉันเขารักฉันและบ้านหลังนี้มากแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รักแม่และน้องชายของเขาเช่นกันเขาติดอยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นสามีที่ดีกับความเป็นลูกที่ดีวันต่อมาคุณแม่ก็มาหาเราที่บ้านทุกวันท่านเริ่มจากพูดจาหวานล้อมอ้างถึงความกตัญญูที่ลูกพึงมีต่อพ่อแม่ท่านเล่าถึงความลำบากในอดีตที่ท่านเลี้ยงดูพี่เอกกับแก้วมาท่านบอกว่าการที่พี่ชายช่วยเหลือน้องชายคือสิ่งที่ถูกต้องคือสิ่งที่แสดงถึงความรักและความสามัคคีในครอบครัวเอกลูกคือความหวังเดียวของแม่นะถ้าลูกไม่ช่วยแล้วแม่จะไปพึ่งใครได้ส่วนแกในฐานะสะใภ้ก็ควรจะสนับสนุนสามีนะไม่ใช่มาคอยขัดขวางเรื่องในครอบครัวเขาแบบนี้คำพูดของคุณแม่แต่ละคำมันช่างเสียดแทงหัวใจฉันเหลือเกินฉันกลายเป็นคนนอกกลายเป็นสะใภ้ใจร้ายที่เห็นแก่ตัวในสายตาของท่านไปแล้วพี่เอกพยายามหาทางออกอื่นเขาไปคุยกับธนาคารเพื่อขอกู้เงินแต่ด้วยภาระค่าใช้จ่ายและหนี้สินเดิมที่เรามีอยู่ทำให้ธนาคารไม่อนุมัติเขาลองไปหยิบยืมจากเพื่อนฝูงญาติพี่น้องแต่ทุกคนก็ปฏิเสธเพราะจำนวนเงินมันมากเกินไปความหวังของเราเริ่มริบหรี่ลงทุกทีและนั่นก็ยิ่งทำให้คุณแม่กดดันเราหนักขึ้นเรื่อยๆท่านเริ่มเปลี่ยนจากท่าที่อ้อนวอนมาเป็นการข่มขู่ถ้าพวกแกไม่ยอมขายบ้านก็เท่ากับว่าพวกแกกำลังจะฆ่าน้องทางอ้อมนะถ้าแก้วมันเป็นอะไรไปแม่จะถือว่ามันเป็นความผิดของพวกแกสองคนนี่เหรอที่เรียกว่าลูกกตัญญูเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆทุกคำพูดของท่านมันเหมือนยาพิษที่คอยยอซึมเข้าสู่จิตใจของเราความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับพี่เอกเริ่มตึงเครียดเราทะเลาะกันบ่อยขึ้นเขาหงุดหงิดง่ายส่วนฉันก็เอาแต่ร้องไห้บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะบัดนี้กลับมีแต่ความเงียบงันและความอึดอัดฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะบ้าฉันรักพี่เอกฉันเข้าใจความลำบากใจของเขาแต่ฉันก็ไม่สามารถยอมสละบ้านหลังนี้ไปได้จอริงริงมันไม่ใช่แค่สิ่งของแต่มันคือชีวิตและจิตวิญญาณของเราแล้ววันที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึงเช้าวันเสาร์ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูกพี่เอกออกไปทำงานตั้งแต่เช้าทิ้งให้ฉันอยู่บ้านคนเดียวฉันเดินไปหยิบหนังสือพิมพ์ที่หน้าบ้านเพื่อจะอ่านข่าวฆ่าเวลาแต่แล้วสายตาของฉันก็ไปสะดุดกับประกาศขายบ้านในหน้าอสังหาริมทรัพย์หัวใจฉันแทบหยุดเต้นมันคือบ้านของเรารูปบ้านของเราพร้อมด้วยรายละเอียดต่างๆถูกตีพิมพ์อยู่ในนั้นอย่างชัดเจนพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อซึ่งเป็นเบอร์ของคุณแม่มือฉันสั่นจนถือหนังสือพิมพ์ไว้ไม่อยู่น้ำตาไหลออกมาไม่หยุดนี่มันอะไรกันท่านทำแบบนี้ได้ยังไงท่านไม่มีสิทธิ์ฉันรีบโทรหาพี่เอกทันทีเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังด้วยเสียงที่สั่นเครือและขาดห่วงพี่เอกตกใจมากเขาบอกให้ฉันใจเย็นนและจะรีบกลับบ้านทันทีไม่ถึงชั่วโมงพี่เอกก็กลับมาถึงบ้านพร้อมๆกับคุณแม่และแก้วที่นั่งหน้าสลดอยู่เบาะหลังแม่ทำแบบนี้ได้ยังไง พี่เอกตะคอกใส่คุณแม่ทันทีที่ลงจากรถ ก็พวกแกไม่ยอมขายนี่ แม่เลยต้องจัดการเอง คุณแม่เถียงกลับอย่างไม่ยอมแพ้ แต่นี่มันบ้านของผมนะแม่ บ้านของผมกับเมีย แม่ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้ แล้วยังไง แกเป็นลูกแม่เงินของแกก็เหมือนเงินของแม่นั่นแหละ ที่สำคัญบ้านหลังนี้มันจะช่วยชีวิตน้องแกได้นะ พอได้แล้วครับแม่ พี่เอกตะโกนลั่นผมจะไม่ยอมขายบ้านหลังนี้เด็ดขาด แกจะปล่อยให้น้องตายเหรอเอก มันเป็นปัญหาที่แก้วสร้างขึ้นมาเองก็ให้มันจัดการเองสิ โอตดกันแล้ว ไอเอก แกกล้าพูดกับฉันแบบนี้เหรอ ฉันยืนมองภาพตรงหน้าอย่างหมดแรงพี่เอกกับคุณแม่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ส่วนแก้วเอาแต่ก้มหน้านิ่งไม่พูดไม่จา ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาสบตาฉันหรือพี่ชายของเขาเลยสักนิด ความรู้สึกสิ้นหวังถาโถมเข้ามาในใจฉันจนจุกไปหมดนี่ฉันกำลังเจออะไรอยู่ ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว พอเถอะค่ะ พอได้แล้ว ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียงทุกคนหยุดชะงักและหันมามองฉันเป็นตาเดียว ฉันจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของคุณแม่น้ำตาของฉันไหลเป็นทางคุณแม่คะ หนูขอร้อง อย่าทำแบบนี้กับเราเลยนะคะ ฉันหันไปมองหน้าพี่เอกที่ยืนหน้าซีดเผือด แล้วก็มองไปที่แก้วที่ยังคงก้มหน้าสำนึกผิดวงเล็บเปิดหรือเสแสร้งก็ไม่รู้วงเล็บปิด ลมหายใจของฉันติดขัดความคิดในหัวตีกันวุ่นวายไปหมด ฉันต้องยอมสูญเสียบ้านของเราไปเพื่อหนี้สินที่พวกเราไม่ได้ก่อ หรือฉันควรจะลุกขึ้นสู้กับครอบครัวของสามี ถ้าฉันเลือกที่จะสู้ ความสัมพันธ์ของเรากับครอบครัวเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป และถ้าฉันยอมแพ้ แล้วชีวิตของเราสองคนละจะเหลืออะไร คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของฉันอย่างไร้คำตอบ เสียงกรีดร้องของฉันยังคงก้องอยู่ในอากาศทุกอย่างเงียบสงัดลงชั่วขณะ ราวกับว่าโลกทั้งใบได้หยุดหมุนคุณแม่มองฉันด้วยสายตาที่แข็งกร้าว แววตาที่เคยมีแต่ความเอ็นดูบัดนี้เปลี่ยนเป็นความผิดหวังและโกรธเกรี้ยว แกกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ ท่านตวาดลั่นนิ้วชี้มาที่หน้าฉันนี่แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร เป็นแค่เมียของลูกชายฉันเป็นแค่คนนอกอย่ามาเสอสั่งสอนฉัน ผมไม่ได้เป็นคนนอกนะครับแม่ พี่เอกก้าวเข้ามาขวางระหว่างฉันกับคุณแม่นี่คือเมียผม และนี่คือบ้านของเราสองคนแม่ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้ แกเข้าข้างมันเหรอเอก แกเลือกมันมากกว่าแม่กับน้องเหรอ น้ำเสียงของคุณแม่เต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ผมไม่ได้เลือกใครแต่ผมเลือกความถูกต้อง สิ่งที่แม่ทำมันไม่ถูกต้อง พี่เอกยืนกรานเสียงแข็ง บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมแก้วที่เงียบมานาน เงยหน้าขึ้นมองพวกเราด้วยแววตาสั่นระลิกพี่เอก แม่ ผมขอโทษ ไม่ต้องมาพูด คุณแม่หันไปแหวะใส่น้องสามีแกนั่นแหละตัวต้นเรื่อง ถ้าแกไม่ไปสร้างหนี้เรื่องทั้งหมดก็คงไม่เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าในสถานการณ์นี้ทุกคนต่างก็หาที่ลงให้กับความผิดของตัวเอง ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นสนามรบที่ทุกคนเข้ามาประหัตประหารกันโดยไม่สนใจว่าฉันจะเจ็บปวดแค่ไหน กลับบ้าน คุณแม่พูดเสียงห้วนก่อนจะหันมามองหน้าพี่เอกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแกคอยดูนะเอก ถ้าแกไม่ช่วยน้องแม่จะตัดขาดจากแก ถือซะว่าเราไม่เคยเป็นแม่ลูกกัน พูดจบท่านก็กระชากแขนแก้วให้เดินตามไปขึ้นรถประตูรถปิดดังปัง ก่อนที่รถจะแล่นออกไปอย่างรวดเร็วทิ้งไว้เพียงฝุ่นควันและความเงียบงันที่น่าอึดอัด ฉันทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรงน้ำตาที่กลั้นไว้ไหลทะลักออกมาไม่หยุด พี่เอกรีบเข้ามาประคองฉันไว้กอดฉันแน่นพี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษจริงๆ ฉันซบหน้าร้องไห้อยู่กับอกของเขาพี่เอก เราจะทำยังไงกันดี ฮือต่อ บ้านของเรา อนาคตของเรา ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร พี่อยู่นี่แล้วเขาลูบหลังฉันเอบาบาเพื่อปลอบโยน พี่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายบ้านของเราเด็ดขาดพี่สัญญา คำสัญญาของเขาทำให้ฉันรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างแต่ลึกต่อ แล้วฉันก็รู้ดีว่าเรื่องมันยังไม่จบง่ายยอๆคืนนั้นแล้วสองคนนอนกอดกันเงียบต่อ ต่างคนต่างก็มีเรื่องให้ขบคิดบ้านที่เคยเป็นสวรรค์ของเรา บัดนี้กลับให้ความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป วันรุ่งขึ้นเรื่องก็เลวร้ายลงไปอีก เมื่อมีโทรศัพท์จากนายหน้าขายบ้านโทรเข้ามาหาฉัน พวกเขาบอกว่าได้รับมอบหมายจากคุณแม่ให้มาถ่ายรูปบ้าน เพื่อลงประกาศขายอย่างเป็นทางการรอฉันปฏิเสธไปเสียงแข็งบอกว่าเราไม่ขาย แต่พวกเขาก็ยังโทรมาตอแยไม่หยุดหย่อน บางรายถึงกับขับรถมาด้อมด้อมมองงองอยู่หน้าบ้านเรา ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกคุกคามในบ้านของตัวเอง ฉันไม่กล้าออกไปไหน ไม่กล้าแม้แต่จะเปิดม่านหน้าต่าง พี่เอกต้องโทรไปกำชับกับนายหน้าทุกเจ้าว่าห้ามมายุ่งกับบ้านของเราอีก แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลคุณแม่คงให้ข้อมูลติดต่อของเรากับนายหน้าไปทั่วแล้ว ความอดทนของฉันเริ่มจะหมดลงทุกทีจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ก็มีรถเก๋งคันหนึ่งมาจอดที่หน้าประตูรั้ว ชายหญิงคู่หนึ่งลงมาจากรถแต่งตัวดูดีมีฐานะพวกเขากดกิ่งหน้าบ้าน ฉันจึงเดินออกไปดูด้วยความสงสัย มาติดต่อเรื่องอะไรคะ ฉันถามผ่านประตูรั้ว พอดีเราเห็นประกาศขายบ้านหลังนี้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ทราบว่าขอดูบ้านหน่อยได้ไหมคะ ผู้หญิงคนนั้นตอบกลับมาด้วยรอยยิ้ม เลือดในกายฉันเย็นเฉียบประกาศในอินเทอร์เน็ตหรือ แสดงว่าคุณแม่ไม่ได้หยุดอยู่แค่การลงประกาศในหนังสือพิมพ์ แต่ท่านยังเอาบ้านของเราไปประกาศขายในโลกออนไลน์อีกด้วย ขอโทษนะคะ บ้านหลังนี้เราไม่ขายค่ะ ฉันตอบกลับไปพยายามข่มอารมณ์โกรธไว้ อ้าวเหรอคะทั้งคู่มองหน้ากันอย่างงงอย่างงง แต่ในประกาศบอกว่าเจ้าของร้อนเงิน ต้องการขายด่วนเลยนะคะคำว่าร้อนเงินมันจี้ใจดำฉันอย่างแรงเราไม่ได้ร้อนเงิน แต่เรากำลังจะถูกปล้น คงมีการเข้าใจผิดกันค่ะ ขอตัวนะคะ ฉันพูดจบก็รีบเดินกลับเข้าบ้านทันที ปล่อยให้ทั้งคู่ยืนงงอยู่หน้าประตู ฉันรีบโทรหาพี่เอกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังเขาก็โกรธจนตัวสั่น เขาบอกว่าจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด แต่ฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายเลย ตราบใดที่คุณแม่ยังไม่ยอมเลิกลา เย็นวันนั้นพี่เอกกลับมาบ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิม เขาบอกว่าได้คุยกับคุณแม่แล้ว แต่ท่านก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะขายบ้านให้ได้ ท่านอ้างว่าท่านมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้เพราะพี่เอกเป็นลูกของท่าน และเงินที่ซื้อบ้านก็มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ท่านเลี้ยงดูเขามา มันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมา ความสัมพันธ์แม่ผัวลูกสะใภ้ที่เคยดีงามบัดนี้ได้พังทลายลงอย่างไม่เหลือชิ้นดี ฉันมองหน้าท่านไม่ได้อีกต่อไปทุกครั้งที่เห็นหน้าท่าน ฉันจะนึกถึงคำพูดและการกระทำที่ท่านทำกับเรา แต่แล้วฟางเส้นสุดท้ายของฉันก็ขาดลง บ่ายวันอาทิตย์ขณะที่เราสองคนกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่น เสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นอีกครั้งพี่เอกอาสาไปดูเองแต่เขาก็หายไปนานผิดปกติ ฉันจึงเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีเดินตามออกไปดู ภาพที่ฉันเห็นทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ คุณแม่กำลังยืนคุยอยู่กับครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่และลูกสาววัยรุ่น พวกเขากำลังชี้มือชี้ไม้เข้ามาในบ้านของเราพูดคุยกันอย่างออกวนสชาติ ราวกับว่าพวกเขากำลังจะมาเป็นเจ้าของบ้านหลังใหม่ และที่เลวร้ายที่สุดคือ คุณแม่กำลังไขกุญแจประตูรั้วบ้านของเรา ท่านมีกุญแจบ้านเราได้ยังไง ฉันจำได้ว่าเคยให้กุญแจสำรองท่านไว้เผื่อกรณีฉุกเฉิน แต่ไม่เคยคิดเลยว่าท่านจะใช้มันในสถานการณ์แบบนี้ แม่ทำอะไรน่ะ พี่เอกตะโกนถามเสียงดังใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธ ก็พาคนมาดูบ้านนะสิ คุณแม่ตอบกับหน้าตาเฉยครอบครัวนี้เขาสนใจมากนะ แถมให้ราคาดีด้วย ผมบอกแล้วไงว่าเราไม่ขาย พี่เอกเดินเข้าไปขวางประตูไว้ แล้วแม่เอากุญแจมาเปิดประตูบ้าน ผมแบบนี้ได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้ ฉันเป็นแม่แกนะ พอทีเถอะครับแม่ ฉันทนดูต่อไปไม่ไหวอีกแล้วความอดทนทั้งหมดที่เคยมีมันหมดสิ้นลงแล้ว ฉันเดินตรงเข้าไปเผชิญหน้ากับคุณแม่และครอบครัวนั้น ขอโทษนะคะ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นจนตัวเองยังตกใจ ดิฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ และดิฉันขอยืนยันว่าเราไม่ได้ประกาศขายบ้านค่ะ เรื่องทั้งหมดเป็นการเข้าใจผิด ครอบครัวนั้นมองหน้ากันเลิ่กลั่กผู้เป็นพ่อหันไปถามคุณแม่ ตกลงว่ายังไงกันแน่คะคุณป้า อย่าไปฟังมัน คุณแม่ชี้หน้าฉันนี่ลูกสะใภ้ฉันเองมันไม่ค่อยเต็มเต็งเท่าไหร่ คำพูดของท่านมันเหมือนการตบหน้าฉันฉาดใหญ่กลางสี่แยก ท่านกล้าดียังไงมาว่าฉันต่อหน้าคนอื่นแบบนี้ คนที่สติไม่ดีคือคุณแม่มากกว่านะคะ ฉันสวนกลับไปอย่างไม่ยอมแพ้ คุณแม่กำลังจะขายบ้านของลูกชายตัวเองเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ให้ลูกอีกคนที่ทำตัวเป็นปลิงดูดเลือดครอบครัว นี่มันใช่สิ่งที่คนเป็นแม่ที่ปกติเขาทำกันเหรอคะ แก แกด่าฉันเหรอ คุณแม่เงื้อมือขึ้นจะตบฉัน แต่พี่เอกเข้ามาคว้าแขนท่านไว้ได้ทัน พอได้แล้วแม่ พอกันที ผมขอร้อง พี่เอกตะคอกสุดเสียงถ้าแม่ยังไม่หยุดผมกับแม่ขาดกัน คำว่าขาดกันของพี่เอกทำให้คุณแม่ชะงักไป ท่านมองหน้าลูกชายด้วยแววตาไม่อยากจะเชื่อส่วนครอบครัวที่มาดูบ้าน เมื่อเห็นท่าไม่ดีก็รีบขอตัวลากลับไปทันที ตอนนี้เหลือเพียงเราสามคนยืนเผชิญหน้ากันอยู่หน้าบ้านที่เคยเป็นสวรรค์ของเรา แก แกกล้าตัดแม่เพื่อผู้หญิงคนนี้เหรอเอกคุณแม่ถามเสียงสั่นเครือน้ำตาเริ่มไหลออกมา พี่เอกส่ายหน้าช้าช้าผมไม่ได้ตัดแม่เพื่อใครแต่ผมกำลังปกป้องครอบครัวของผม ปกป้องอนาคตของผมกับเมียเขาหันมาจับมือฉันไว้แน่นถ้าแม่ยังรักผมอยู่บ้าง ได้โปรด อย่าทำลายมันเลยครับ คุณแม่มองมือของเราที่จับกันแน่นสายตาของท่านเต็มไปด้วยความเจ็บปวดผิดหวัง และอาจจะความพ่ายแพ้ท่านไม่พูดอะไรอีก แต่หันหลังเดินจากไปช้าๆแผ่นหลังของท่านในวันนั้นดูโดดเดี่ยวและน่าสงสารอย่างบอกไม่ถูก ฉันมองตามร่างของท่านไปจนลับสายตาน้ำตาของฉันก็ไหลออกมาอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจหรือสิ้นหวังอีกต่อไปแล้ว เราชนะสงครามครั้งนี้ แต่เราก็ต้องสูญเสียครอบครัวไปใช่ไหม ฉันกอดแขนพี่เอกแน่นมองกลับเข้าไปในบ้านของเราบ้านที่เรารักษาไว้ได้ แต่ความรู้สึกของฉันมันกลับว่างเปล่าเหลือเกิน รอยร้าวที่เกิดขึ้นในครอบครัวครั้งนี้ มันจะสามารถประสานกลับมาเหมือนเดิมได้อีกหรือไม่ หรือว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับบาดแผลนี้ไปตลอดกาลคำถามนี้ยังคงดังก้องอยู่ในใจของฉัน และฉันก็ยังมองไม่เห็นคำตอบเลย วันคืนหลังจากนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้าและหนักอึ้ง บ้านของเรากลับมาสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง แต่มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัด เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยร่องรอยของสงครามที่เราเพิ่งผ่านมาเราชนะ แต่เราก็บาดเจ็บสาหัสเหลือเกิน พี่เอกกลายเป็นคนพูดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดในแต่ละวัน เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเหมือนคนแปลกหน้าสองคนที่อาศัยอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน เขายังคงทำหน้าที่สามีที่ดีทุกอย่างตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านมากินข้าวเย็นที่ฉันเตรียมไว้ แต่สายตาของเขามักจะลอยไปไกล ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความทุกข์และความรู้สึกผิดที่เขาแบกรับไว้คนเดียว หลายครั้งที่ฉันตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วพบว่าข้างกายว่างเปล่าฉันจะเห็นเขายืนนิ่งต่อ อยู่ที่ริมหน้าต่างทอดสายตามองออกไปในความมืด ฉันรู้ว่าเขาคิดถึงแม่ของเขา ฉันรู้ว่าเขารู้สึกเหมือนเป็นลูกอกตัญญู และฉันก็รู้ว่าส่วนหนึ่งของความทุกข์ใจของเขามีสาเหตุมาจากฉัน ฉันพยายามจะชวนเขาคุย พยายามจะดึงเขากลับมาจากโลกส่วนตัวของเขาพี่เอก พี่โอเคนะ ฉันมักจะถามคำถามนี้ และคำตอบที่ได้กลับมาก็มักจะเป็นเพียงรอยยิ้มจางต่อ กับคำว่าพี่โอเค ทั้งๆที่เรารู้ดีว่าไม่มีอะไรโอเคเลยสักอย่าง ความสัมพันธ์ของเราที่เคยแน่นแฟ้นบัดนี้กลับมีกำแพงที่มองไม่เห็นมากั้นกลาง เราต่างก็กลัวที่จะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น กลัวว่าการรื้อฟื้นมันขึ้นมาจะทำให้บาดแผลที่ยังสดใหม่ต้องไปออกอีกครั้ง สงครามเย็นระหว่างบ้านเรากับบ้านคุณแม่ดำเนินต่อไปไม่มีโทรศัพท์ไม่มีข้อความ ไม่มีการติดต่อไวโดดทั้งสิ้นราวกับว่าเราได้กลายเป็นอากาศธาตุในชีวิตของท่านไปแล้ว ในใจลึกกฉันรู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับท่านอีกแต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็อดเป็นห่วงความรู้สึกของสามีไม่ได้ แล้ววันหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในบ่ายวันหยุดก็ทำลายความสงบจอมปลอมนั้นลงจนหมดสิ้น เป็นเบอร์ของป้านี่พี่สาวของคุณแม่นั่นเองพี่เอกเป็นคนรับสาย และสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีที่ได้ยินเสียงจากปลายสาย ฉันนั่งมองเขาด้วยใจระทึกเขาไม่ได้พูดอะไรมากนักส่วนใหญ่จะเป็นการตอบรับสั้นๆ ว่าครับเข้าใจแล้วครับ แต่สีหน้าของเขาบ่งบอกทุกอย่างทั้งความกังวล ความเครียดและความปวดร้าว มีอะไรเหรอคะพี่เอกฉันถามทันทีที่เขาวางสาย เขาถอนหายใจยาวนั่งลงข้างข้างฉันอย่างหมดแรงป้านี่โทรมา บอกว่าแม่ไม่สบาย หัวใจฉันกระตุกวูบไม่สบาย เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ป้าบอกว่าแม่เครียดจนล้มป่วยไม่ยอมกินข้าวกินปลาเอาแต่ซึมมาหลายวันแล้ว เขาหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือป้าบอกว่า แม่เอาแต่พร่ำเพ้อว่าลูกชายเกลียดแม่แล้ว ว่าลูกชายจะตัดแม่ตัดลูกจริงๆ ทุกคำพูดของเขามันเหมือนมีดที่มองไม่เห็นกรีดลงมาบนใจฉัน ฉันรู้ว่านี่คือการเล่นละครบทใหญ่ของคุณแม่ และท่านก็ใช้ป้านี้เป็นเครื่องมือในการส่งสารมาถึงเรา แต่ถึงจะรู้ทั้งรู้ ฉันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันได้ผลพี่เอกกำลังตกอยู่ในกับดักความรู้สึกผิดนั้นอีกครั้ง แล้วพี่เอกจะทำยังไงคะ ฉันถามเสียงแผ่ว เขานั่งเงียบไปนานความขัดแย้งฉายชัดอยู่ในแววตาของเขาพี่ ต้องไปดูแม่ ฉันพยักหน้ารับช้าช้าค่ะ หนูเข้าใจ เธอจะไปด้วยกันกับพี่ไหม เขาถามดวงตาของเขามองฉันอย่างคาดหวัง ฉันลังเล ฉันไม่อยากไปเผชิญหน้ากับท่านอีกแล้ว ฉันกลัวเหลือเกินว่าจะต้องกลับไปสู่วังวนเดิมต่อ แต่เมื่อฉันมองลึกเข้าไปในดวงตาของสามีฉันก็เห็นความอ้อนวอนและความหวาดกลัว เขาเองก็คงไม่อยากไปคนเดียวเหมือนกัน ไปค่ะ หนูจะไปกับพี่ การเดินทางกลับไปบ้านคุณแม่ในครั้งนี้ บรรยากาศในรถมันช่างแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา มันเต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่าอึดอัดเราไม่ได้พูดอะไรกันเลยตลอดทาง ต่างคนต่างก็จมอยู่ในความคิดของตัวเอง ฉันได้แต่ภาวนาในใจ ขออย่าให้การกลับไปครั้งนี้มันเลวร้ายไปกว่าเดิมเลย เมื่อเราไปถึงภาพแรกที่เห็นคือบ้านที่ดูเงียบเหงากว่าปกติประตูหน้าต่างปิดสนิท ไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิตพี่เอกกดกิ่งอยู่คู่หนึ่ง ป้านีก็เป็นคนออกมาเปิดประตูให้ท่านมองเราสองคนด้วยสายตาที่เย็นชา ก่อนจะพยักพเยิดให้เราเข้าไปข้างใน แม่อยู่ในห้องนอนท่านพูดเสียงเรียบ เราสองคนเดินตามป้านี้เข้าไปในห้องนอนของคุณแม่ภาพที่เห็นทำให้หัวใจของฉันหล่นวูบ คุณแม่นอนอยู่บนเตียงร่างกายดูซูบผอมลงไปถนัดตาใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเหม่อลอยมองไปยังเพดานว่างเปล่าท่านดูแก่ลงไปหลายปีในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ แม่ครับพี่เอกคุกเข่าลงข้างเตียงจับมือที่เหี่ยวย่นของท่านขึ้นมากุมไว้ ผมมาหาแล้วนะครับ คุณแม่คอยอยอหันมามองลูกชายน้ำตาของท่านก็ไหลออกมาเป็นทางเอก ลูกมาจอลิงลิงเหรอ แม่นึกว่าลูกจะทิ้งแม่ไปแล้ว ผมจะทิ้งแม่ได้ยังไงครับ พี่เอกเสียงสั่นแม่เป็นแม่ของผมนะ แล้วทำไมลูกถึงทำกับแม่แบบนี้ ทำไมถึงเลือกคนอื่น มากกว่าแม่กับน้องท่านปลายตามองมาที่ฉันแวบหนึ่งก่อนจะหันกลับไปมองหน้าพี่เอก ฉันยืนนิ่งเหมือนถูกสาปให้เป็นหิน คำพูดของท่านยังคงเต็มไปด้วยการตัดพ้อและกล่าวโทษ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นจำเลยในศาลเตี้ยแห่งนี้อีกครั้ง ผมไม่ได้เลือกใครครับแม่แต่สิ่งที่แม่ทำมัน พี่เอกพยายามจะอธิบาย พอเธอเอกคุณแม่สายหน้าช้าช้าถ้าลูกยังเห็นว่าแม่เป็นแม่อยู่ ก็ช่วยแม่สักครั้งได้ไหม ถือว่าแม่ขอร้องเป็นครั้งสุดท้าย ฉันหลับตาลงอย่างช้าช้าบทละครเดิมเดิมกำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่ก่อนที่พี่เอกจะได้พูดอะไรประตูห้องก็เปิดผางออกพร้อมๆกับการปรากฏตัวของแก้ว น้องชายตัวปัญหา สปาของแก้วในวันนั้นทำให้ฉันตกใจยิ่งกว่าสปาของคุณแม่เสียอีก เขาสวมเสื้อผ้ามอมแมมใบหน้ามีรอยฟกช้ำดำเขียว ที่มุมปากมีแผลแตกเหมือนเพิ่งโดนชกมาไม่นานเขาเดินโซซัดโซเซเข้ามาในห้อง กลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปทั่ว แก้ว ไปไหนมา ปานีร้องถามด้วยความตกใจ แก้วไม่ได้ตอบแต่เขาทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าอยู่ปลายเตียงของคุณแม่ ก้มลงกราบแทบเท้าท่านแม่ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ทุกคนในห้องนิ่งอึ้งไปกับการกระทำที่ไม่คาดฝันของเขา ผมมันเลวเอง ผมมันไม่เอาไหนเอง เขาพูดไปสะอื้นไปน้ำตาไหลอาบใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลที่ผ่านมาผมสร้างแต่ปัญหาให้แม่กับพี่เอกมาตลอด ผมขอโทษ เขาเงยหน้าขึ้นมองพี่เอกและฉันสบตาฉันต่อลงเป็นครั้งแรกพี่สะใภ้ผมขอโทษนะครับ เรื่องบ้าน ผมผิดเองทั้งหมดอย่าโทษแม่เลย แม่ทำไปก็เพราะรักผมเพราะเป็นห่วงผม แล้วเขาก็ก้มลงกราบฉันกับพี่เอก ผมจะไม่ขอให้พี่ยกโทษให้ แต่ผมอยากจะบอกว่า ผมจะไม่รบกวนพี่อีกแล้วหนี้สินทั้งหมด ผมจะรับผิดชอบด้วยตัวเองต่อให้ต้องติดคุกหรือต้องตาย ผมก็จะไปคนเดียว พูดจบเขาก็ลุกขึ้นยืนโค้งให้เราทุกคนอีกครั้ง ก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบต่อ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นความเงียบที่แตกต่างออกไป มันเป็นความเงียบที่เกิดจากความตกตะลึงคุณแม่นอนนิ่งน้ำตาไหลพราก พี่เอกเองก็ดูเหมือนจะพูดอะไรไม่ออก คำสารภาพของแก้วในวันนั้น มันเหมือนเป็นกุญแจที่ไขทุกอย่าง มันคือความจริงที่เราทุกคนต่างก็รู้ แต่ไม่เคยมีใครยอมรับมันออกมาตรงต่อ ฉันมองหน้าคุณแม่ที่นอนร้องไห้อยู่บนเตียงมองหน้าพี่เอกที่ยังคงตกใจไม่หาย แล้วฉันก็เข้าใจ ปัญหามันไม่ใช่เรื่องเงินหรือเรื่องบ้าน แต่มันคือสายใยของความรักที่บิดเบี้ยว คือการเลี้ยงดูที่ผิดพลาด คือการปกป้องจนไม่ลืมหูลืมตา เราไม่ได้กลับบ้านพร้อมๆกับคำตอบทั้งหมดในวันนั้น แต่เรารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง พี่เอกกุมมือฉันไว้แน่นขณะขับรถกลับบ้าน มันเป็นการจับมือที่อบอุ่นและมั่นคงกว่าครั้งไหนๆ รอยร้าวในครอบครัวยังคงอยู่บาดแผลยังคงเจ็บปวด แต่หลังจากพายุลูกใหญ่ผ่านพ้นไป ท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะเริ่มมีแสงสว่างรำไรขึ้นมาบ้างแล้ว หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ฉันไม่รู้ แต่ฉันรู้แค่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราสองคนจะจับมือกันเผชิญหน้ากับมัน ไปด้วยกัน